สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีการจัดศึกมวยไทยในท้องถิ่น จากรากหญ้าสู่สากล at อุดรธานี รอบคัดเลือกนะคะ ในระดับจังหวัดคลัสเตอร์ 3-4 ค่ะ เพื่อหาตัวแทนกลุ่มเข้าสู่การแข่งขันระดับต่อไปค่ะ ที่เวทีมวยชั่วคราวภายในงานเกษตรแฟร์ลุ่มน้ำโขง at อุดร 2023 สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะคะ นายนิติพัฒน์ลีลาเลือดแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดการแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่น จากรากหญ้าสู่สากล at อุดรธานี คลัสเตอร์ 3-4 ซึ่งมีอุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู และเลยค่ะ ทางด้านนายวิรชนประดับศรีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีได้กล่าวว่า การแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากล จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งมีกำหนดการจัดการแข่งขันนะคะรอบคัดเลือกแบบแบ่งกลุ่มจังหวัดจำนวน 21 คลัสเตอร์ค่ะ ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 2566 นี้ค่ะ
โดยรอบคัดเลือกระดับจังหวัดนะคะคลัสเตอร์ 3-4 ประกอบด้วยจังหวัดอุดรธานี เลย หนองบัวลำพู และหนองคายดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ โดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานี เพื่อหานักมวยตัวแทนกลุ่มคลัสเตอร์เข้าสู่การแข่งขันระดับภาคและระดับประเทศต่อไปดำเนินการจัดการแข่งขันจำนวน 6 รุ่นค่ะ ได้แก่รุ่นฟลายเวทชายนะคะ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทชาย รุ่นแบนตัมเวทชายนะคะ รุ่นแบนตัมเวทหญิง เฟเธอร์เวทชาย แล้วก็ไลท์เวทชายนะคะ ซึ่งมีนักมวยจากทั้ง 4 จังหวัด สมัครเข้าร่วมการแข่งขันครบทุกรุ่นจำนวน 24 คน
ค่ะ
ทำการแข่งขันทั้งหมด 12 คู่ค่ะ
อืม
บรรยากาศก็นี่เลยค่ะ สนุกสนานมากดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยนะคะ
ค่ะ อื้อฮือ
คนเชียร์ก็โอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดชทั้งรุ่นชายรุ่นหญิงค่ะ
ค่ะ
หลังกรรมการบอกชกก็เดินหน้าเข้าหากัน ซึ่งชกกัน 3 ยกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ครบยกเพราะว่า
ค่ะ
น็อกกันเลยตั้งแต่ยกแรกนะคะบางทีก็ยก 2 นะคะ
อ๋อ อื้อฮือ ค่ะ
ทางผู้จัดก็มีของขวัญและของชำร่วยจากผู้สนับสนุนมอบให้กับนักมวยทุกคน รวมถึงเงินรางวัลที่สามารถชนะน็อกได้ค่ะ
ค่ะ